คุณไซบี้ไม่เออกับเขาหรอรอบนี้
พี่เออไปแล้วรอบนึงเนาะ
เอาหรอ
เข้าเมืองปุ๊บเออปั๊บโคตรเท่
โคตรเท่
เอาคืนเขาให้เออสักเออก็ได้
จริงเราได้สักเออก็ดีแหละ
นะเหมือนตำรวจเห็นหมูอยู่บนเขา หมูน่าจะอีกประมาณไม่เกินห้านาทีนะ แต่เตอร์ตำรวจมาแล้วไอ้มิสเตอร์ตำรวจมาแล้ว
เอ้า
คมหน่อยคมหน่อย
ตายตาย เคสหมูน่าจะเออไหมเนี่ย
อะไรนะ
พี่เรียกว่าเคสน้องหมูจะเออหรือเปล่า
น้องหมู
ใช่หมูอุ้มอยู่หนึ่งคน อุ้ยนี่ไงใช่ไหม
เออแล้ว
แบมบู
เอาแบมเอา
เอา <laughs> ของเรา ใช่ไหมอันนี้ของเราหรือของเขา
ของเราแบมบู
แบมบูไปแล้วหนึ่งคน
ไม่แน่พี่ว่าห้าสิบห้าสิบเคสหมูอะ
จริง
กว่าเขาจะเออไม่น่าจะเออด้วยเพราะมีเรื่องเมืองลีก่อนปะ
ของหมูน่าจะน่าจะก่อนเมืองลีอยู่ครับแต่ว่า แต่ว่าตำรวจน่าจะไปช่วยทันเพราะว่าเสร็จของเคสแบมพอดี
อืม
อะไรอะพี่
โอ้ยก็แถวนี้กระตุกจังอะ
คู่หู ในเมืองยังอะ
รอก่อน สองคนนี้คืออีกแก๊งหนึ่งใช่ไหม
ใช่อีกแก๊งหนึ่ง
ฮัลโหลคนที่เหลืออยู่ในเมืองหรือเปล่าที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
พี่อยู่สยาม
อ้าวซอสพริก
อ้าวไอ้ซอส หายไปตั้งนานไปแล้วเอ้า
เอ้าแล้ว สามราย จบ
เป็นเออเก้าสิบคน
ไหนวี
พี่พิงไปรอรับเพื่อนที่เออหน่อยจะได้พาไปส่งอันนั้นอ่ะ คนสี่อ่ะ
บอส
ทำไมรีบมาล่ะ
เธอคุณปู่
ไม่ได้เป็นโจ
คุณปู่คันดำ
คุณไซบี้
ถูกไหม
หน้าโรงพยาบาลว่ะ
ไม่เออกับเขาหรอรอบนี้
พี่เออไปแล้วรอบนึงเนาะ
เอาหรอ
เข้าเมืองปุ๊บเออปั๊บโคตรเท่
โคตรที่จบแล้วปะหรือว่าต่อ
จบแล้วจบแล้วจบวันนี้
ไม่มันห้าทุ่มยี่สิบแล้วไงมันอุ้มไม่ได้แล้ว
ใช่
จะต่อปะหรือว่าจะพอ
ยังไม่เจอใครเลยแบบว่ายังไม่เจอเขาเลย ไม่รู้เขาไปอยู่ไหน
โอเค
ทำไมไม่ตีบ้างหรอ
โอ้มีอยู่ห้าคนเอาอะไรมากห้าคนนี่คือเต็มที่แล้วนะ
พี่ไปรับเพื่อนที่เออหรอ
แบบถ้าสมมติว่า
เพื่อนแตกนะ
เอาคน active จริงๆคือแก๊งยุบไปแล้วนะ
โอ้มันเออไม่ได้แล้ว
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนต้องไอ้นี่ไงให้เพื่อนไปเซ็ตของก่อนก็ได้นะแต่เพื่อนไม่ได้เซ็ตของ
แต่เพื่อนไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่เล่นเลยปะ
ทำอะไรต่อรอคน
ใครนะฮะ
เดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อนก่อน
อะไร
เจอกันทูแมน
เล่นเสร็จแล้ว
จะรอช่วยหมูเอาเคสเนี้ย
เล่นเลยไปเล่นเลย
ซอสมีรถไหมเดี๋ยวไปรับ
พี่ติ๋มไม่มี อยู่โรงพยาบาล
ไปรับพี่ติ๋มอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ครับสองคน
คณะสนามเอ้ยสยามเต็มเลย เกมไม่ต้องยิงลงมาเล่นลุมเลยห้ามยิงห้ามยิง
ลงลงลง
ไปลงไปซ้ำหน่อยไหมไม้ไม้
ไม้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 ใครถือไม้
หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาลมามา
สยามนะครับสยามนะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่เพื่อนเป็นเซ็ตของที่สุขุมก่อนจะไม่เออ
เหรอเอาหน่อย
ไม่ยิงดิห้ามยิงแน่จริงอ่ะเอาดิเอาดิเอาไงให้ลุง
ตบหมูมันเด้งอะหมูคิดว่าเขาน่าจะโถมมาช่วยเคสเพื่อนเขานะคะ
เฮ้ยมาช่วยสุกไอ้นี่หน่อยสยาม
เขาโถมหกเก้าอยู่โถมหก
แบบหมายถึงแก๊งเขาอะอาจจะโถมมาหาช่วยเคสเพื่อน
โอ้ย
มาช่วยหน่อยสยามอยู่สยามมาช่วยหน่อย
ไฟก็ต้องรีบไปไฟ
จะตายแล้ว
ตายตาย
เอาไปซ่อนเอาไปซ่อนเอาศพไปซ่อนเดี๋ยวเขารีเพื่อนเดี๋ยวเขามาเติม
อุ้ยได้อีกศพแล้ว
รถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มีเปิดรถ
แถวนี้แหละนี้แหละซ่อนในพุ่มซ่อนอะไรก็ซ่อนเลย
ไปกันไปกัน
เอาใหม่เราใหม่เดี๋ยวเขาก็มา
อันนั้นหมูหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาไม่มาช่วยเพื่อนอ่ะน่าจะโถมไปหาหมูอ่ะ
ไหมเราไปช่วย
เขาน่าจะโถมหาหมู
พอดีไป
หมูอยู่เขาบ้านคนรวย
มีโทรศัพท์ไหม
หมูไม่มีโทรศัพท์
บ้านคนรวยอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ
ฝั่งขวาแล้วขวาขวาขวาไปเลย
มากับพี่อีกอะ
เข้าบ้านคนรวย
เลขได้ไหมน้องหมู
ยังไม่มีใครครับ
เขาน่าจะโถมเคสหกเก้าอยู่ครับตอนนี้เห็นตำรวจในเมืองอืมหมูน่าจะอยู่เขาไหนน่า
เอาคืนเขาให้เออสักเออก็ได้
จริงเราได้สักเออก็ดีแหละ
จริง
ไม่ต้องไปไฟเขาหรอกเดี๋ยวเวลาโอ้
หมูขับรถสี
เอากล่องซ่อมมาให้หมูหน่อยได้ไหมครับ
หมูอยู่ตรงไหนครับ
เออขับมาทางพัทยาครับหมูจะออกนอกเมืองไปทางพัทยา
ไม่ไม่เขาอยู่พัทยาน้องหมู
เลโอเลงั้นหมูขับกลับ
บ้านข้าวเหนียวบอกให้ไปพัทยา
โอเลงั้นหมูเข้าเข้าเมือง
อุ้ย
หมูพี่รอตรงบ้านบ้านที่งัดหัวโค้งเอากล่องให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอางี้มารวมกันเวทีไหมน้องหมูมันง่ายดิ
นะเหมือนตำรวจเห็นหมูอยู่บนเขาหมูอยู่บนเขาเอิมเขาที่เป็นเขาอันนี้ครับจบ
อุ้ย
แม่คานิ้งแถวบ้านแม่คานิ้ง
เขาแม่คานิ้งพี่เวรู้จักไหม
รู้จักรู้จัก
ตรงไหนครับ
ช่วย
หนูหนูตรงไปนู่นเลยผ่าน admin center ไปเลย
โอเค
จะวิ่งบนเขา รุปเลย
องุ่นครับหมูมาไล่องุ่น
อ่ะไล่องุ่นพอจำได้ไหม
ไล่องุ่นอยู่ฝั่งไหน
ไปเลยไปเลย
องุ่นองุ่นองุ่น
ดูสิ
ไปเลยซ้ายนู่นเลยทางนู้น
หมูน่าจะประมาณไม่เกินห้านาทีนะ
เอ๊ะเดี๋ยวจะไปช่วย
เอ็กเอมันเป็นไรวะมันเข้างี้ เอ็กเอมันพร้อมจะพลิกตลอดเวลาเนี่ย
หมูหรือยัง
ยี่สิบ
ที่อยู่แถวตกปลาเก่าแล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปมันตรงไปก็ได้นะตามทางก็ได้หมูฉีกออกไปแล้วตอนนี้อยู่องุ่นละ
เกาตำรวจให้ก็ได้ครับยังไหวอยู่
เลยไม่เห็นตำรวจเลย
อยู่ฮอน่าจะอยู่แถวๆนี้มั้งแต่ฮออยู่หลังหมูฮออยู่หลังหมู
ฮอฮอฮอ
อยู่หน้าหมู
หมูอยู่ตรงไหนตอนนี้
มองไม่เห็นฮอ
ใช่
ขึ้นขึ้นเขาไหม
คือสามแยกตรง
อุ้ยเขานี้ไม่ได้ สามแยกมาจาก
องุ่นมาแล้วอะที่เลยองุ่นมาแล้ว
ตีร้านเสื้อผ้าหรือเปล่า
คนรวยครับหมูเข้ามาบ้านคนรวยละ จะขึ้นเขานะ
เราต้องหาหอ
แล้วเดี๋ยว
เขาบ้าน OS เหรอ
นะคะหมูไปเขาแอดมิน
เขาแอดมิน
เขา admin center
เขาแอดมินเขาแอดมิน เพื่อนเรารวมกันแล้วแต่ไม่เจอไอ้หมูสักคน
admin center มามามาฮออยู่ไกลมาก
มากมากมาก
เราต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นไปใช่ไหมพี่เบก
ใช่บินเลย
ฮอแท็กกว่าตำรวจจะมา
ตำรวจอยู่ใกล้ แต่รถตำรวจนะ จะถึง admin center ละ
กำลังบินไปหาแป๊บหนึ่ง
กำลังพยายามบิน
admin center เราทุกคน
นักเขาลูกสูงๆอ่ะฝั่งขวา
ขับอยู่แถวนี้นะ
จุดต่อไปที่แบบ ถ้าจะขับไปถึงข้างหน้า
center ตำรวจมาแล้ว admin center ตำรวจมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปตีตำรวจกันมาเร็ว
รีบมารีบมา
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นิดนึง
ใกล้ถึงแล้ว
เร็วมาหมูโดนยิงหมูโดนยิง
ไหน ไหน
แอดมินแอดมินนะแอดมิน
ไหนหมูอยู่ตรงไหน
หมูอยู่ตรงไหนอะ
ขับ admin center ครับหมูกำลังขับกลับไป
แอดแอดมินแล้ว อยู่ตรงแอดมินแล้ว
แล้วหมูอยู่ไหน
หมูอยู่บนเขาว่าเขาเขียวๆอะพี่เบ๊ก
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวแล้วเห็นรอแล้ว
บัฟตำรวจให้หน่อย
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาเขียวเขียว
เนี่ยเอาเขียวเขียว
เขาข้างแอดมินเขาข้างแอดมินเขาข้างแอดมิน
ไป
หมูไปเลยหมูไปเลยหมูไปเลยความอยู่
ก็ไปแล้ว
หมูไปเลยหมูไปเลย
เยอะไปเลย
หมูกลับมาทำไม
ตำรวจพี่หมู
รถหน่อยรถพี่รถ
ช่วยหมูไปช่วยหมูเดี๋ยวตำรวจจับหมูไปช่วยหมูแล้ว
เขาแอดมินเขาแอดมินเขาแอดมิน
ตีตี
อยู่นี่อยู่ไหน
หมูไปเลยหมูไปเลย
หน่อย
ข
บัมบัม
ไปไหนแล้ววะข้างหน้า พี่เบคพี่เบคส่งส่งจีให้เพื่อนหน่อย
ส่งให้ใครอ่ะ
ใครใครเจ้าจีนะคะเมื่อกี้ใครเจ้าจี
พี่พี่
หนูหนูหนู
พี่เอ็มพี่เอ็มกับพี่บี
แต่บีพี่ไม่มีเบอร์มีแต่เอมอ่ะ
ส่ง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 ให้เอมก็ได้ครับ หมูไปเลยหมูไปเลย หมูก็ความ
หมูอยู่นะ
จะนึงจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
พี่พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้า
เห็นแล้ว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างครับข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มันชน
ชนกันเอง จะพักไปชนกันเองนายให้ไปไหนแล้ว
ตรง
เดียวไหมตรง
โดนลำบากหมูน่าจะโดนจับ
โอ้ฉันอยู่กับแกอยู่
ไปไหนแล้วไปไหน
ขวาซ้าย
ขวาหรือซ้ายซ้าย
กูอยู่นี่
ซ้าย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 
ดูไหนบ้าง
ไปแป๊บนึง
รถก็จะพัง
โอ้ยรถมันเป็น
อุ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บอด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 
เห็นแล้ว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 พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
พี่มาแล้ว
วนแถวแถวนี้หมูวนแค่ตรงแถวอยู่แถวนี้รอรอเพื่อนมาแล้วค่อยหนีออกไปหมูมันโดนปั๊ม
เลยไปเลยไปเลย
อ้าว หาย
อยู่ข้างล่างล่างล่าง
ชมพู
ตรงตรงตรง
รถหมูอยู่ไหนเราต้อง
ตามไปกำลังตามไปปั๊มรวดปั๊มรวดปั๊มรวด
ทุกคนจะ
แค่สิบสามเท่านั้นเท่านั้นกูจะยิงโดนไหม
พี่เบง
วิ่ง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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
อย่าให้เขาจับไอ้หมูนะถ้าเขายิงไอ้หมูลงรถแล้วไอ้ไอ้เอ็มยิง
หมูหน้าแดงหมูหน้าแดง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย
มาช่วยกันมาช่วยกันอุ้ยล่วงล่วง
ชีวิต
ตกหมูตกหมูตกหมูตก
โต๊ะหมูโต๊ะหมูโต๊ะ
ได้นะเทรดได้นะใครอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ดูชีวิตคันเราดีแล้วดูคันข้างหลังเขาดิ
ปล่อยลงแล้วเอาใหม่ไหม
มัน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 ปล่อยมันปล่อยก็ไม่ลงแล้วมึงนะ
ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา
ลงมาสู้ลงมาสู้
ลงแล้วลงแล้ว
มาสู้ลงมาสู้ไปไป เฮ้ย
ว่าไปไหนแล้ววะพี่
ข้างบนข้างบน
แต่พี่ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
เอ้า
คมหน่อยคมหน่อย
ตายตาย
ก็บอกว่าอย่าดื้อลูกลูกกูดื้อแล้วเกิน
พี่บี้ปล่อยน้องไป
ไม่ได้หรอกนะ
มีใครย้อย
ได้อยู่ได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่มึงลงมามึงลงมาช่วยเพื่อนดิลงมาช่วยเพื่อนดิ
โคตรมัน แล้วกระตุกป้าคนดูไม่ได้ดู stream เลยอะ
แล้วโดนกู
เขาเขาชุบอยู่ตรงนี้เขาชุบเขาชุบชุบข้างหลัง
ชูพี่ทุกคนต้องชูพี่ขึ้นมา ทุกคนต้องปลุกปีศาจปลุกปีศาจเดินดี
มาเร็วๆอยู่อยู่
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ลงมาเร็วคุณตำรวจ
ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ขึ้นมาสิ
คุณตำรวจก็ลงมาสิ
ไม่ไม่ลงขึ้นมาสิ
ช่วยพี่โค้ชหมูหน่อย
พี่พยายามพี่พยายามอยู่
ขอปืนหน่อยนี่ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยเขาไม่เยอะขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
ไม่มี
เทเซอร์ก็ได้พี่อย่ายิงตัวชุบสิแต่ทำให้เทเซอร์
ช่วยด้วยโคพี่หน่อยตัวตำรวจ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ปืนหลังระวังหลัง
อุ้ยตายพร้อมกัน <laughs> ตำรวจก็ตายเราก็ตาย เล่นกับตำรวจมันกว่าอีกอะ <laughs> เอาพี่บีไม้บ้าไประวังตายนั่นไงมาแล้ว
กูขัดแทงทำไมเนี่ย
ตายยังตายยัง
หมดแล้วเล่นกับตำรวจมันกว่าอีกอะ
รอยิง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 ไอ้มัดรอยิงเออโอเคสวยย้อนตายรอยิง
เฮ้ย
คืออะไรพี่เด้งขึ้นฟ้าวะฮะ
บ้านเซี่ยว มันเฉย หมดยังเนี่ยเหลือใครอะ
ไอ้เฮียกูกำลังไล่ต้อนเลยมันมาตีหัวกูแตกไอ้โตอะ
เหลือเหลือเหลืออยู่คนหนึ่งประกาศวงแดงตอนที่ตายหมดแล้ว หมดแล้วเฮ้ยเหลือเหลือเหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
เรียบร้อย
โอเคโอเค
ซ้ำ
เอาเอา
ตายข้างบน
ตรงกลางให้หมอรวมตรงกลางให้หมอ
นี่มันรวมนี่มันรวมมันรวม
กว่าจะหมด
ท้อว่ะตำรวจเยอะ
หัวมันจุ่มเนินเรียกกูมาทำไมกูมาโดนไอ้โตตีตาย
เรียกมาทำไม
ใครใครอุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวซิอุ้มซิอุ้มเองซิอุ้ม
กลับขึ้นรถมาครับ
ไปอุ้มเลยแล้วก็สอนอในเมือง
มามามา วางเลยวางเลย
สรุปไฟสุดท้ายคือตีกับตำรวจนะไม่ได้ตีกับโอเอส
โอเคหมดจ้า
อืม
อุ้ยเขามาปุ๊บก็เออปั๊บพี่ไซบี้
เป็นของขวัญปีใหม่
เท่มาก น้องแม็กมาอุ้มชักคือเรียบร้อยแล้ว